สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาชมนาน้องชายนะจ๊ะ น้องชายน้องสะใภ้ก็ทำนา ข้าวกำลังจะขึ้นนารอบสองนะจ๊ะ นารอบสอง เขาทำนารอบสอง นี่ ข้าวกำลังจะขึ้นเลย สวยด้วย กำลังขึ้นสวยๆ ขึ้นมาพอดีเลย สวมสวย แล้วก็พามาชมวิวด้วย วิวมีต้นตาล ต้นตาลสวยๆ ต้นตาลเยอะเลย ต้นตาลทำต้นนี้คือจะหลายปีตั้งแต่เราเป็นเด็กนะเนี่ย เป็นเด็กก็เห็นแล้วต้นตาลสอง อุ้ยเยอะเป็นแถวเลย ต้นตาล ลูกตาล ต้นตาลของน้องชายเขาทำนารอบสอง โอ้ ทำหุ่นไล่กาไว้ด้วย มีหุ่นไล่กาด้วย เพราะนกเยอะ นกเยอะ นกเยอะ มีแต่นก นก นก นกก็มากวน วิวก็สวยด้วยจ้า นั่น เราก็ชอบถ่ายอยู่แล้วนี่ นา เป็นนาหมดเลยจ้ะ ประมาณ 50 ไร่ได้เนี่ย เพราะคนละ 10 ไร่ อ๋อ ไม่ถึง 50 ไร่ คนละ 10 ไร่ก็สามคน สามพี่น้อง ก็ 30 ไร่ 30-40 ไร่ประมาณนั้น เพราะว่าแต่ก่อนเป็น 50 ไร่ เพราะว่าเขาทำเป็นโนน โนน เขาเอาดินถมเป็นโนนหมด ก็เหลือประมาณ 30 ไร่ของน้องชาย มีมะขามหวานด้วย ในไร่นะจ๊ะเนี่ย ในไร่ นา แล้วก็ขึ้นมาเป็นไร่ โอ้ ทำเป็นนาเป็นไร่ด้วย อยู่ในไร่เนี่ย เวลาออกรวงเราจะมาถ่ายอีก เราจะมาถ่ายตอนออกรวงอีก ตอนนี้กำลังทำ โอ้ย น้ำแห้งหมดเลย เพราะว่าเขาต้องปล่อยน้ำแห้ง เพราะว่าข้าวกำลังขึ้น เราจะไปถ่ายใกล้ๆ ลงไปถ่ายใกล้ๆ ต้นข้าวกำลังจะขึ้น จะเดินไป เดินไปดูต้นข้าว แห้งหมดแล้ว ดินแยกแล้ว ดินแยกแล้วต้นข้าว กำลังจะขึ้นเลย นี่ต้นข้าว ดินแยกแตกระแหงเลย ตอนนี้ปีใหม่เขาก็เลยกินปีใหม่กันอยู่ เดี๋ยวเขาก็มาเอาน้ำใส่ เพราะเรามีอ่างเก็บน้ำอยู่ใกล้ๆ อยู่ใกล้ๆเลยจ้ะ มีอ่างเก็บน้ำอยู่ใกล้ๆ สวยๆด้วยจ้า มีกระต๊อบด้วย ห้างน้อยคอยรักก็มีนะจ๊ะ นี่ห้างน้อยคอยรัก เรามาถ่าย ขอบคุณนะจ๊ะที่เข้ามาชมคลิป อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะจ๊ะ เพื่อเป็นกำลังใจให้หมาย สวนผักจ้า หมายใจจริงสวนผักนะจ๊ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ